เรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้เป็นคดีของคุณนนท์ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่ไร่ส้มขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ในอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สถานที่แห่งนี้ถูกตั้งชื่อสมมุติว่าไร่ภูผา ซึ่งเป็นไร่ของคุณนนท์เจ้าบ่าวหนุ่มวัย 38 ปี ที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับคุณพลอย แฟนสาววัย 26 ปี ที่คบหากันมานานกว่า 3 ปี บรรยากาศในไร่ตอนนั้นต้องบอกว่าสวยงามมากครับ อากาศกำลังเย็นสบาย มีหมอกจางๆในตอนเช้า และทั่วทั้งไร่ก็ถูกประดับประดาไปด้วยดอกไม้สีขาว เพื่อเตรียมรับแขกเหรื่อที่จะมาร่วมงานในตอนสาย ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างมีความสุขและสมบูรณ์แบบ แขกเหรื่อที่เป็นญาติสนิทเริ่มทยอยมาถึงตั้งแต่ช่วงเย็นก่อนวันงาน เพื่อมาร่วมกินเลี้ยงสังสรรค์เล็กๆ ภายในครอบครัว ภาพที่คุณนนท์เดินจับมือคุณพลอย ทักทายญาติๆด้วยรอยยิ้มทำให้ใครๆต่างก็อิจฉาในความเหมาะสมของทั้งคู่ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่ารอยยิ้มในค่ำคืนนั้น จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณนนท์ได้ทิ้งไว้ให้กับทุกคน เช้าวันงาน เวลาประมาณตี 5:30ช่างแต่งหน้าและช่างภาพ มารอเตรียมตัวที่หน้าห้องหอ ซึ่งเป็นเรือนไม้สักหลังใหญ่ แยกออกมาจากบ้านพักรับรอง เพื่อจะเข้าไปแต่งตัวให้เจ้าบ่าว แต่สิ่งที่ผิดปกติ คือเรือนหอเงียบสนิท ไม่มีเสียงตอบรับใด ๆ ตอนแรกทุกคนก็เข้าใจว่า คุณนนท์อาจจะเพลียจากงานเลี้ยงเมื่อคืน แล้วตื่นสายก็เลยนั่งรอกันอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปเกือบ6โมงเช้า คุณแม่ของคุณนนท์เริ่มใจคอไม่ดี เพราะลูกชายเป็นคนตรงต่อเวลามาก จึงตัดสินใจเดินไปเคาะประตูเรียก แต่เคาะอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบรับ โทรศัพท์เข้าไปก็ได้ยินเสียงเรียกเข้าดังอยู่ข้างใน แต่ไม่มีคนรับสาย ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้น จนกลายเป็นความตระหนก ญาติญาติฝ่ายชายตัดสินใจช่วยกันพังประตูไม้สักบานหนานั้นเข้าไป ภาพแรกที่ทุกคนเห็นเมื่อเปิดประตูออกทำเอาเสียงกรีดร้องของคุณแม่ดังลั่นไปทั่วไร่ภูผาครับ คุณนนท์นอนแน่นนิ่งอยู่บนเตียงนอนสีขาว ที่ตอนนี้ถูกย้อมไปด้วยเลือดสีแดงฉาน ร่างกายมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณลำคอ เลือดไหลนองลงมาเปื้อนชุดนอน และผ้าปูที่นอนจนชุ่ม สภาพศพบ่งบอกว่าเขาเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4-5 ชั่วโมง ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงกลางดึกหลังจากงานเลี้ยงเลิกราไป แต่ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นคดีปริศนาที่น่าขนลุกที่สุดไม่ใช่แค่การตายของคุณนนท์ครับ แต่เป็นสภาพของห้องที่เกิดเหตุ ตำรวจที่มาถึงที่เกิดเหตุ ตรวจสอบพบว่า ประตูห้องถูกล็อกกลอนจากด้านในอย่างแน่นหนา หน้าต่างทุกบานเป็นกระจกติดตาย ที่มีเหล็กดัดครอบไว้อีกชั้น ไม่มีร่องรอยการงัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้น และที่สำคัญกุญแจห้องเพียงดอกเดียว ก็ถูกพบอยู่ในกระเป๋ากางเกงนอนของผู้ตายเอง มันดูเหมือนจะเป็นการฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่ใครอธิบายได้ แต่สิ่งที่ตำรวจชุดสืบสวนสังเกตเห็นที่พื้นข้างเตียง กลับทำให้ทฤษฎีการฆ่าตัวตายตกไปทันที เพราะมันคือสิ่งของบางอย่างที่ไม่ควรจะมาอยู่ในห้องหอคืนวันแต่งงาน
สิ่งที่ตำรวจพบตกอยู่ที่พื้นข้างเตียงนอน ไม่ใช่มีดหรืออาวุธสังหารนะครับ แต่มันคือต่างหูเพชรข้างหนึ่งครับ ซึ่งพอตำรวจหยิบขึ้นมาดูแล้วก็พบว่า ดีไซน์ของต่างหูคู่นี้มันดูหรูหราและมีเอกลักษณ์มาก ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า พอเอาไปให้ญาติญาติๆและที่สำคัญคือเอาไปให้ คุณพลอยว่าที่เจ้าสาวดู เธอกลับยืนยันเสียงแข็งเลยครับว่า นี่ไม่ใช่ต่างหูของเธอ และเธอก็ไม่เคยเห็นคุณนนท์ซื้อของแบบนี้ให้ใครด้วย จุดนี้ล่ะครับ ที่ทำให้รูปคดีเริ่มเปลี่ยนทิศทาง จากที่ตอนแรกตำรวจตั้งประเด็นเรื่องฆ่าตัวตายหรือชิงทรัพย์ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นของเรื่องชู้สาวหรือปัญหาส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วครับ ตำรวจเลยเริ่มสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างหนัก โดยเฉพาะคนที่อยู่ในงานเลี้ยงเมื่อคืน จากการสอบสวนพบว่า งานเลี้ยงเลิกราไปตอนประมาณ5 ทุ่มครับ คุณนนท์แยกตัวกลับไปที่เรือนหอก่อน โดยบอกว่าจะไปเคลียร์เอกสารบัญชีไร่สักหน่อย ส่วนคุณพลอยชั่วสาว กลับไปนอนที่ห้องพักรับรองอีกฝั่งหนึ่งกับญาติญาติๆเพื่อถือเคล็ดตามธรรมเนียมที่ไม่ให้บ่าวสาวเจอกันก่อนวันแต่ง แต่ข้อมูลที่น่าสนใจมันหลุดออกมาจากปากของลุงยาม ที่เฝ้าหน้าประตูไร่ครับ แกบอกว่าช่วงประมาณตี 1แกเห็นรถเก๋งคันหนึ่งขับเข้ามาจอดที่ลานจอดรถด้านหลัง ซึ่งปกติโซนนั้นจะไม่ให้คนนอกเข้า แกจำได้แม่นว่าเป็นรถของคุณกรณ์ลูกพี่ลูกน้องของคุณนนท์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการไร่ พอตำรวจเรียกคุณกรณ์มาสอบสวน ท่าทีของเขาก็ดูมีพิรุธสุดๆครับ เหงื่อแตกตลอดเวลา แถมยังให้การวกไปวนมา ตอนแรกบอกนอนหลับไปแล้ว แต่พอโดนไล่ต้อนเรื่องรถ ก็ยอมรับสารภาพ ว่าแอบขับรถออกไปข้างนอกเพื่อไปหาแฟนสาว แล้วกลับเข้ามาตอนดึก แต่ยืนยันหนักแน่นว่าไม่ได้เข้าไปหาคุณนนท์เลย ทีนี้ความซับซ้อนมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้าคุณกรณ์ไม่ได้เข้าไป แล้วใครล่ะ ที่เป็นเจ้าของต่างหูเพชรปริศนานั้นตำรวจเลยสั่งให้ตรวจหาลายนิ้วมือแฝงในห้องอีกอย่างละเอียด และสิ่งที่ผลนิติเวชแจ้งกลับมาในตอนบ่ายวันนั้น ก็ทำเอาตำรวจต้องรีบวิทยุสั่งปิดล้อมไร่ทันทีเลยครับ
ผลนิติเวชระบุออกมาชัดเจนครับว่า นอกจากบาดแผลที่ลำคอแล้ว ในกระเพาะอาหารของคุณนนท์ยังพบสารตกค้างของยานอนหลับ ในปริมาณที่สูงมากครับ นั่นหมายความว่าก่อนที่คุณนนท์จะถูกเชือดคอ เขาโดนวางยาจนสลึมสลือ หรืออาจจะหลับไปแล้ว ซึ่งขัดแย้งกับสภาพห้องที่ดูเหมือนมีการต่อสู้เล็กน้อยก่อนหน้านี้ ตำรวจเลยสันนิษฐานว่าฆาตกรต้องเป็นคนที่คุณนนท์ไว้ใจมากพอ ที่จะรับเครื่องดื่มหรืออาหารจากมือโดยไม่ระแวง คราวนี้เป้าสงสัยเลยพุ่งกลับมาที่คนใกล้ตัวอีกครั้งครับ ตำรวจเริ่มค้นห้องพักของทุกคนในไร่ และแจ็คพอตก็ไปแตกที่ห้องพักของคุณพลอย ว่าที่เจ้าสาวครับ ในถังขยะห้องน้ำของเธอ ตำรวจพบขวดยานอนหลับเปล่าๆถูกทิ้งไว้ พอเรื่องแดงขึ้นมา คุณพลอยถึงกับร้องไห้โฮเลยครับ เธอยอมรับว่าเธอเป็นคนเอานมร้อนไปให้คุณนนท์ดื่มจริง ตอนประมาณ5 ทุ่มครึ่ง แต่เธอบอกว่าใส่ยานอนหลับไปแค่ครึ่งเม็ดเท่านั้น เพราะเห็นว่าคุณนนท์เครียดเรื่องงาน กลัวจะนอนไม่หลับแล้วหน้าทรมวันแต่งงาน เธอสาบานว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า และตอนเธอออกมา คุณนนท์ก็ยังปกติดี และเป็นคนเดินมาล็อกประตูห้องตามหลังเธอด้วยตัวเอง ฟังดูเหมือนจะมีน้ำหนักใช่ไหมครับ ถ้าคุณนนท์เดินมาล็อกประตูเองได้ ก็แปลว่าตอนคุณพลอยออกมา เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วใครล่ะ ที่เข้าไปฆ่าเขาหลังจากนั้น ในเมื่อกุญแจก็อยู่ในกระเป๋าผู้ตาย แล้วห้องก็ล็อกอยู่ข้างในล่ะครับ ระหว่างที่ตำรวจกำลังมึนแปดด้านกับปริศนาห้องปิดตายอยู่นั้น จู่ๆก็มีพยานปากสำคัญโผล่มาอีกคนครับ นั่นคือป้าแม่บ้านที่ตื่นมาเตรียมของตอนตี 3แกเล่าด้วยเสียงสั่นๆว่า แกเดินผ่านเรือนหอแล้วเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครบางคนกำลังปีนลงมาจากระเบียงหลังห้องหอของคุณนนท์ ป้าแกยืนยันว่าถึงจะมืดแต่แกจำลักษณะได้แม่นว่าเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีแดง ซึ่งในงานเลี้ยงเมื่อคืนไม่มีใครใส่ชุดสีแดงเลยสักคนครับ
พอได้เบาะแสเรื่องผู้หญิงชุดแดง ตำรวจก็เริ่มไล่เช็คกล้องวงจรปิดรอบๆไร่ทันทีครับ ถึงแม้กล้องส่วนใหญ่จะจับภาพได้แค่ถนนหลัก แต่ก็มีกล้องตัวหนึ่งที่จับภาพรถแท็กซี่คันหนึ่ง มาจอดส่งผู้หญิงลักษณะตรงตามคำบอกเล่า ที่หน้าปากทางเข้าไร่ตอนเที่ยงคืนกว่าๆ และเมื่อตรวจสอบทะเบียนรถแท็กซี่ จนตามตัวคนขับมาสอบถามได้ ก็ได้ข้อมูลที่น่าตกใจครับ คนขับบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นพูดคุยโทรศัพท์ตลอดทาง ดูเหมือนกำลังทะเลาะกับปลายสายอย่างรุนแรง และประโยคหนึ่งที่คนขับได้ยินชัดเจนคือ ถ้ากูไม่ได้ ใครหน้าไหนก็ต้องไม่ได้ทั้งนั้น ตำรวจสืบจนรู้ตัวตนว่าผู้หญิงคนนี้คือคุณเมย์แฟนเก่าของคุณนนท์ที่เลิกรากันไปแบบจบไม่สวยเมื่อปีก่อนครับ และที่สำคัญ เธอเคยเป็นนางแบบอิสระที่ชอบใส่ต่างหูเพชรดีไซน์แปลกๆซะด้วย ทุกอย่างเริ่มปะติดปะต่อกันแล้วครับ ทีมสืบสวนบุกไปรวบตัวคุณเมย์ได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ไกล ในกระเป๋าของเธอพบชุดเดรสสีแดงที่มีคราบดินโคลนเลอะชายกระโปรง และต่างหูเพชรอีกข้าง ที่เข้าคู่กับหลักฐานในที่เกิดเหตุเป๊ะๆ เจอหลักฐานมัดตัวขนาดนี้ คุณเมย์จำนนต่อหลักฐานครับ แต่คำสารภาพของเธอกลับทำให้คดีนี้พลิกตาลปัตรไปอีกรอบ เธอบอกว่า ใช่ ฉันแอบเข้าไปหาเขาจริง ฉันปีนขึ้นทางระเบียงหลัง เพราะรู้ว่ากลอนประตูระเบียงมันเสียมานานแล้ว กะว่าจะเข้าไปขู่เขาให้ยกเลิกงานแต่ง แต่ตอนที่ฉันเข้าไป นนท์เขานอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงแล้ว เลือดท่วมตัวไปหมด ฉันตกใจมาก พยายามจะเข้าไปเขย่าตัวเขา แต่พอเห็นว่าเขาตายแล้ว ฉันก็กลัวความผิด ก็เลยรีบปีนหนีออกมา แล้วต่างหูคงจะหล่นตอนนั้นแหละ คุณเมย์ยืนยันเสียงแข็งว่า ตอนเธอเข้าไป ประตูห้องนอนด้านหน้าก็ล็อกอยู่ เธอเข้าทางระเบียงและออกทางระเบียง คำถามคือ ถ้าคุณเมย์พูดจริง แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนลงมือฆ่า และที่สำคัญ ถ้ากลอนประตูระเบียงเสียจริงทำไมตอนตำรวจไปตรวจสอบครั้งแรก มันถึงล็อกแน่นหนาจนต้องพังประตูเข้าไป คำตอบของเรื่องนี้อาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ตำรวจมองข้ามไปตั้งแต่แรก นั่นคือ โครงสร้างของบ้านไม้เก่าครับ
เรามาโฟกัสกันที่คำให้การของคุณเมย์แฟนเก่านะครับ เธอบอกว่าตอนเธอหนีออกมา เธอไม่ได้ล็อกประตูระเบียง เพราะกลอนมันพังอยู่แล้ว แต่ทำไมตอนตำรวจมาตรวจ มันถึงล็อกแน่นหนาจากด้านใน ตรงนี้แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญ สารวัตรเจ้าของคดีฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เรือนหอหลังนี้เป็นเรือนไม้สักเก่าแก่ บางทีมันอาจจะมีกลไกหรือภูมิปัญญาชาวบ้านบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เลยกลับไปตรวจสอบที่บานประตูระเบียงนั้นอย่างละเอียดอีกครั้งครับ แล้วก็โป๊ะเชะ ตำรวจพบรอยขีดข่วนเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่บริเวณสลักกลอนไม้ และพบคราบเส้นเอ็นบางๆ ติดอยู่ตรงซ่องประตู นี่ไม่ใช่เรื่องบังคับกลอนพังครับ แต่มันคือทริคห้องปิดตายแบบโบราณ คนร้ายใช้เส้นเอ็นคล้องที่สลักกลอน แล้วดึงจากด้านนอกเพื่อให้กลอนเลื่อนมาล็อก แล้วค่อยดึงเส้นเอ็นกลับออกไปทำให้ดูเหมือนห้องถูกล็อกจากด้านในอย่างสมบูรณ์แบบครับ วิธีนี้คนทั่วไปอาจจะไม่รู้ แต่คนในพื้นที่หรือคนที่คุ้นเคยกับบ้านเรือนไทย น่าจะพอทำเป็น แสดงว่าลำดับเหตุการณ์มันต้องเป็นแบบนี้ครับ คนร้ายตัวจริงลงมือฆ่าคุณนนท์ คุณเมย์แฟนเก่า แอบปีนเข้ามาเจอศพ แล้วตกใจหนีออกไป โดยทิ้งประตูระเบียงไว้แบบไม่ได้ล็อก เพราะกลอนพัง แต่มีคนเข้ามาที่ห้องนั้นหลังจากที่คุณเมย์ออกไปแล้ว และเป็นคนใช้วิธีเอาเส้นเอ็นดึงกลอน เพื่อล็อกห้อง สร้างฉากห้องปิดตายเพื่อตบตาตำรวจครับ คำถามคือ ใครก็ล่ะที่เข้ามาเป็นคนสุดท้าย ใครที่ต้องการอำพรางคดีให้ดูเหมือนการฆ่าตัวตาย ตำรวจเลยย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ของคุณกรณ์ลูกพี่ลูกน้อง และผู้จัดการไร่อีกรอบครับจำได้ไหมครับที่เขาบอกว่าขับรถออกไปหาแฟน แต่กล้องวงจรปิดจับภาพรถเขาได้แค่ตอนขับเข้าออก แต่ช่วงเวลาที่เขาหายไปจริง ๆ มันสอดคล้องกับช่วงหลังจากที่คุณเมย์หนีออกไปพอดี พอตำรวจเอาหลักฐานเรื่องรอยเส้นเอ็นไปกดดันคุณกรณ์หนักๆเข้า เขาก็หน้าถอดสีเลยครับ สุดท้ายเขาก็ยอมเปิดปากสารภาพออกมา แต่สิ่งที่เขาพูดกลับไม่ใช่การยอมรับว่าเป็นคนฆ่าครับ
คุณกรณ์สารภาพด้วยน้ำเสียงสั่นเครือครับ เขาบอกว่า ผมไม่ได้ฆ่าพี่นนท์ผมสาบานได้ ผมแค่เข้าไปขโมยสมุดบัญชี เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับ คุณกรณ์แอบยักยอกเงินของไร่มานานแล้ว และเขารู้ว่าหลังจากแต่งงาน คุณนนท์ตั้งใจจะสังคายนาบัญชีใหม่ทั้งหมด ซึ่งถ้าเรื่องแดงเขาต้องติดคุกหัวโตแน่ๆ คืนนั้นเขาเห็นคุณเมย์ปีนหนีออกมาจากเรือนหอด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน เขาเลยสบโอกาส คิดว่าทางสะดวก เลยปีนระเบียงตามเข้าไป เพื่อจะแอบขโมยสมุดบัญชีที่หัวเตียง แต่พอเข้าไปถึง เขาก็เจอศพคุณนนท์นอนจมกองเลือดอยู่แล้วครับ คุณกรณ์บอกว่าตอนนั้นเขาตกใจมาก สติแตกทำอะไรไม่ถูก แต่แวบแรกในหัวคือ ถ้าพี่นนท์ตายก็ไม่มีใครมาตรวจสอบบัญชีเขา ความโลภมันบังตาครับ เขาเลยตัดสินใจคว้าสมุดบัญชีเล่มนั้นมา แล้วใช้วิชาที่เคยเล่นสมัยเด็ก เอาเส้นเอ็นดึงกลอนประตูระเบียงล็อกจากด้านนอก เพื่อสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนคุณนนท์เครียดแล้วฆ่าตัวตายในห้องปิดตาย ตำรวจจะได้รีบปิดคดี ไม่ต้องมาขุดคุยเรื่องบัญชีของเขา ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ คุณกรณ์คือคนทำห้องปิดตาย ส่วนคุณเมย์คือพยานที่เห็นศพคนแรก แต่แล้วใครละคือคนฆ่าตัวจริง ตำรวจตัดคุณกรณ์กับคุณเมย์ออกจากรายชื่อมือสังหาร เพราะไทม์ไลน์ไม่ตรงกับช่วงเวลาตายที่นิติเวชระบุ ช่วงเที่ยงคืน เหลือผู้ต้องสงสัยคนสุดท้าย คนที่อยู่กับผู้ตายคนแรกสุด คือคุณพลอย เจ้าสาวแสนสวยจำเรื่องยานอนหลับที่เธออ้างว่าใส่ไปแค่ครึ่งเม็ดได้ไหมครับ ผลตรวจเลือดอย่างละเอียดจากแลบที่กรุงเทพเพิ่งส่งกลับมาถึงมือตำรวจในตอนนั้นพอดี ปรากฏว่า ปริมาณยาในเลือดของคุณนนท์สูงขนาดที่ว่าล้มช้างได้ทั้งตัว ไม่ใช่แค่ครึ่งเม็ดแน่นอนครับ นี่คือเจตนาวางยาให้หลับลึก หรืออาจจะกะให้ตายด้วยยาตั้งแต่แรก ตำรวจรีบนำกำลังไปเชิญตัวคุณพลอยมาสอบสวนอีกครั้ง แต่พอไปถึงห้องพักรับรอง กลับพบเพียงความว่างเปล่า เจ้าสาวหายตัวไปแล้วครับ เหลือทิ้งไว้แค่จดหมายฉบับเล็กๆ วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง
ในจดหมายเขียนด้วยลายมือหวัดๆสั้นๆว่า ขอโทษ พลอยไม่มีทางเลือก ตำรวจระดมกำลังออกตามล่าตัวคุณพลอยทันที และไม่นานก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า พบรถเก๋งสีขาวของคุณพลอย จอดทิ้งไว้อยู่ริมหน้าผา ท้ายไร่ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่เปลี่ยวมาก พอไปถึงตำรวจเห็นคุณพลอยยืนเหม่อลอยอยู่ริมหน้าผา ในมือถือมีดพกเดินป่าเล่มหนึ่ง ที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง สารวัตรเดี่ยวค่อยๆ เกลี้ยกล่อม จนเธอยอมวางมีดและมอบตัวครับ พอเข้าสู่กระบวนการสอบสวน ความจริงที่พรั่งพรูออกมาจากปากเจ้าสาวคนนี้ มันน่าเศร้าและเจ็บปวดกว่าที่ใครจะคาดคิด คุณพลอยสารภาพว่าเธอไม่ได้รักคุณนนท์เลยครับ แต่เธอถูกครอบครัวบีบบังคับให้แต่งงานเพื่อล้างหนี้สินก้อนโตของที่บ้าน ที่ดินของพ่อเธอกำลังจะถูกยึด และคุณนนท์คือทางรอดเดียว แต่สิ่งที่ทำให้เธอทนไม่ได้คือ เธอเพิ่งมารู้ความจริงก่อนแต่งงานไม่กี่วันว่า คุณนนท์แอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับผู้หญิงคนอื่น และวางแผนจะฮุบที่ดินของพ่อเธอหลังจากแต่งงานไปแล้ว คืนนั้น เธอวางยาเขาเพื่อให้เขาหลับ จะได้แอบค้นหาเอกสารโฉนดที่ดินที่เขาเอาไปซ่อน แต่ยาออกฤทธิ์ช้า คุณนนท์สลึมสลือตื่นขึ้นมาจับได้ว่า เธอกำลังค้นของ ทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรง คุณนนท์ขู่ว่าจะประจานครอบครัวเธอและยึดทุกอย่าง ด้วยความกลัวและโกรธแค้น เธอจึงคว้ามีดพกที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง ซึ่งคุณนนท์ใช้ปอกผลไม้ ปาดคอเขาเพื่อจบปัญหา หลังจากนั้นเธอก็เดินออกจากห้องทางประตูหน้า ล็อกห้องตามปกติ โดยไม่รู้เลยว่า หลังจากนั้นจะมีทั้งแฟนเก่าปีนเข้ามาดูศพ และลูกพี่ลูกน้องปีนเข้ามาสร้างห้องปิดตายทำให้คดีมันซับซ้อนไปกันใหญ่ บทสรุปของคดีนี้จบลงที่โศกนาฏกรรมของความโลภและการหลอกลวงครับ คุณนนท์ตายเพราะความเจ้าเล่ห์ของตัวเอง คุณกรณ์ถูกจับข้อหาอำพรางศพและยักยอกทรัพย์ คุณพลอย เจ้าสาวที่ต้องเปลี่ยนจากชุดวิวาห์มาเป็นชุดนักโทษ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความลับไม่มีในโลก และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผีสางหรือห้องปิดตาย แต่เป็นใจคนที่ซ่อนความประสงค์ร้ายเอาไว้นั่นเองครับ
ถึงแม้คุณพลอยจะรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่า และถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว แต่สารวัตรเจ้าของคดีกลับยังไม่ยอมปิดสำนวนง่ายๆครับ มีจุดพิรุธจุดหนึ่งที่มันคาใจทีมสืบสวนมาก คือเรื่องของบาดแผล และวิธีการแทง จากผลชันสูตรอย่างละเอียด แพทย์นิติเวชระบุว่า บาดแผลที่ลำคอของคุณนนท์เป็นการถูกปาดจากด้านบนลงล่าง ด้วยแรงมหาศาล และคนร้ายต้องมีความสูงมากกว่าผู้ตายพอสมควร หรือไม่ก็ต้องยืนอยู่บนเตียงขณะลงมือ แต่จากคำให้การของคุณพลอย เธอบอกว่าเธอยืนอยู่ที่ข้างเตียง และใช้มีดปาด ซึ่งด้วยความสูงของเธอที่สูงแค่ 155 เซนติเมตร กับคุณนนท์ที่สูง 180 เซนติเมตร มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะทำให้เกิดบาดแผลลักษณะนั้น ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อตำรวจนำมีดพกที่ยึดได้จากมือคุณพลอยไปตรวจสอบ DNA กลับพบเรื่องน่าตกใจอีกอย่างครับ แม้จะมีเลือดของคุณนนท์ติดอยู่จริง แต่ที่ด้ามจับกลับไม่มีลายนิ้วมือของคุณพลอยที่ชัดเจนเลย แต่กลับมีรอยถุงมือผ้าจางๆ และ DNA ผสมของบุคคลที่ 3 ปนเปื้อนอยู่ ตำรวจจึงต้องเริ่มตั้งสมมติฐานใหม่ว่า คุณพลอยอาจจะไม่ได้ลงมือเพียงลำพัง หรือแย่กว่านั้นคือ เธออาจจะกำลังรับผิดแทนใครบางคนอยู่ครับ สารวัตรเดียวเลยตัดสินใจเรียกสอบคนใกล้ชิดของคุณพลอยทั้งหมด และคนที่ตำรวจสงสัยที่สุด ก็คือคนที่น่าจะเจ็บแค้นเรื่องหนี้สินและที่ดินไม่แพ้คุณพลอย นั่นก็คือ คุณพ่อของคุณพลอยครับ และเมื่อตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ตรงจุดที่อับสายตาบริเวณหลังไร่ ช่วงเวลาตี 1อีกครั้ง ช่วงเดียวกับที่คุณกรณ์เข้ามา ก็พบเงาของชายสูงวัยคนหนึ่ง เดินกระเพลกกระเพลกแบกสกอบบางอย่าง เดินลัดเลาะแนวป่าอ้อยออกไป
ชายสูงวัยในกล้องวงจรปิดนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือพ่อเลี้ยงศักดิ์พ่อของคุณพลอยนั่นเอง ตำรวจจึงรีบนำกำลังไปเชิญตัวแกมาสอบสวนที่โรงพักทันที ตอนแรกแกปากแข็ง ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา บอกว่าแค่ไปเดินตรวจตราความเรียบร้อยรอบๆไร่เฉยๆ แต่พอตำรวจงัดไม้ตาย เอารูปถ่ายวิถีรอยแผลกับภาพคุณพลอยที่กำลังร้องไห้ในห้องขังให้ดู พ่อเลี้ยงศักดิ์ถึงกับเข่าทรุด น้ำตาลูกผู้ชายไหลพรากออกมาเลยครับ แกยอมเปิดปากเล่าความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าเดิมออกมา แกบอกว่า พลอยไม่ได้ทำ ผมเป็นคนทำเอง คืนนั้นพ่อเลี้ยงศักดิ์แอบเข้ามาในไร่ เพราะเป็นห่วงลูกสาว กลัวลูกจะคิดสั้น แกแอบมาซุ่มดูอยู่หน้าต่างหลังห้องก่อนที่คุณเมย์และคุณกรณ์จะมา แกเห็นคุณนนท์กำลังตบตีและข่มขู่คุณพลอยเรื่องโฉนดที่ดิน แกทนเห็นลูกสาวโดนทำร้ายไม่ได้ เลยอาศัยจังหวะที่คุณนนท์เผลอ ปีนเข้าไปทางระเบียง ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ล็อก แล้วใช้มีดพกที่แกพกติดตัวประจำจัดการปาดคอคุณนนท์จนเสียชีวิตคาที่ครับ ส่วนคุณพลอยที่ตอนแรกตั้งใจจะแค่วางยาแล้วค้นของ พอเห็นพ่อฆ่าว่าที่สามีตายต่อหน้าต่อตา เธอก็ช็อกทำอะไรไม่ถูก แต่ด้วยความรักพ่อกลัวพ่อจะติดคุกตอนแก่ เธอเลยไล่ให้พ่อหนีไป แล้วเธอจะเป็นคนจัดการเก็บกวาดและรับสมออ้างเอง เธอบอกให้พ่อเอาอาวุธสังหารของจริงไปทิ้ง แล้วเธอไปคว้ามีดปอกผลไม้ในห้องมาถือไว้ สร้างเรื่องว่าเธอทำคนเดียว เพื่อปกป้องพ่อบังเกิดเกล้าครับ ฟังแล้วมันน่าหดหูใจนะครับ ความรักของพ่อที่ยอมเป็นฆาตกรเพื่อปกป้องลูก และความรักของลูกที่ยอมติดคุกตลอดชีวิต เพื่อแลกอิสรภาพให้พ่อ แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะตำรวจถามต่อว่า แล้วกระสอบที่ลุงศักดิ์แบกออกไปในกล้องวงจรปิดล่ะ ข้างในคืออะไร คำตอบของลุงศักดิ์ทำให้ตำรวจทั้งโรงพักต้องขนลุกซู่เลยครับ
ลุงศักดิ์ก้มหน้านิ่ง แล้วตอบเสียงเบาว่า ในกระสอบนั้นไม่ใช่ของมีค่าอะไรครับ แต่เป็นชุดแต่งงานของไอ้นนท์แกบอกว่าด้วยความแค้นที่มันทำกับลูกสาวแกและครอบครัวแกไว้เยอะ แกเลยถอดชุดเจ้าบ่าวที่แขวนเตรียมไว้ เอาไปเผาทิ้งที่ท้ายไร่ เพื่อไม่ให้มันได้ใส่เข้าพิธี ไม่ว่าจะตอนเป็นหรือตอนตาย สรุปคดีนี้คือ โศกนาฏกรรมซ้อนโศกนาฏกรรมครับ พ่อเลี้ยงศักดิ์คือฆาตกรตัวจริง ลงมือฆ่าเพราะบันดาลโทสะเพื่อช่วยลูก คุณพลอยคือผู้บริสุทธิ์ในแง่การฆ่า แต่มีความผิดฐานช่วยอำพรางและให้การเท็จทำไปเพราะกตัญญู คุณเมย์แฟนเก่า และคุณกรณ์ลูกพี่ลูกน้อง คือตัวละครที่เข้ามาปั่นป่วนสถานที่เกิดเหตุ โดยไม่รู้ตัวทำให้คดีกลายเป็นปริศนาห้องปิดตาที่ซับซ้อน
สุดท้ายศาลตัดสินจำคุกพ่อเลี้ยงศักดิ์แต่ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เนื่องจากสารภาพและทำไปเพื่อปกป้องลูกสาวจากการถูกทำร้าย ส่วนคุณพลอยได้รับโทษรอลงอาญาและถูกปรับ แต่สิ่งที่เธอเสียไปคืออนาคตและบาดแผลทางใจที่จะติดตัวไปตลอดชีวิตครับ ไร่ภูผาที่เคยสวยงาม ตอนนี้ถูกประกาศขายทอดตลาด และกลายเป็นตำนานเล่าขานถึงห้องหอสีเลือด ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัยอีกเลย เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าความโลภของคนคนเดียว คือคุณนนท์สามารถพังทลายชีวิตของผู้คนรอบข้างได้มากมายขนาดไหน และบางครั้งความจริงก็ซับซ้อนเกินกว่าที่เราเห็นแค่เปลือกนอกครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องคดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ